จิต นั่นเองที่กำลังถูกอะไร ห่อหุ้มอยู่ จงพรากจิต ออกมาเสียจากเครื่องห่อหุ้มทั้งปวง จงเพ่งกำลังความคิดทั้งหมด ตรงไปยังความหลุดพ้นของจิต ซึ่งกำลังถูกทรมานอยู่ด้วยการหุ้มห่อ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องว่าจะไม่มีตัวเรา คือ นึกว่า ยอมขาดทุน ยอมเสียสละ ไม่ต้องมีตัวเราสำหรับจะเอานั่น เอานี่ ได้รับสิ่งนั้น สิ่งนี้ โดยตัดใจเสียว่า ตัวตนเท่าที่มีอยู่ จริงๆในเวลานี้ ก็ทนไม่ไหวแล้ว เพียงเท่านี้ ก็เหลือที่จะแบกจะทนทานได้แล้ว จงค้นจนกว่าจะพบความจริงที่ว่า เมื่อดูกันเข้าจริงๆ ก็เห็นมีแต่จิตนั่นเอง ที่กำลังถูกอะไร ห่อหุ้ม ทำให้เกิดทุกข์ทรมานขึ้น ถ้าเอาสิ่งที่ที่ครอบงำจิตออกไปเสียได้ มันก็จะเป็นอิสระเอง ภาวะของความทุกข์ ก็ไม่มี ที่จิตอีกต่อไป ไม่ต้องมี ตัวเรา อะไรที่ไหนเลย ความพ้นทุกข์อย่างเด็ดขาดก็มีได้โดยสมบูรณ์ การทำอย่างนี้จะเป็นการเร็วมาก เป็นการเคลื่อนไปโดยเร็ว อาจจะทันกับเวลา สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี ที่พวกเราในที่นี้จะต้องตายก็ได้ ความมุ่งหมายของพุทธศาสนา สอนให้มนุษย์มีใจสูง ถึงขั้น เหนือโลก เหนือหลุดพ้นจากเครื่องพัวพันทั้งปวง ซึ่งเป็นเหตุให้พุทธศาสนา มีระดับสูงกว่าศาสนาอื่น อันมีความสูงเพียงขั้นศีลธรรม ฉะนั้นความปรารถนาในการพรากจิต ออกมาเสียจากเครื่องห่อหุ้มทั้งปวง จึงเป็นความปรารถนาที่บริสุทธิ์ ตามหลักแห่งพุทธศาสนา การตัด ลัดเพ่งตรงไปยังสภาวะที่ปราศจากความยึดถือของจิต เช่นนี้ย่อมจะพบความจริงได้ง่าย และเร็วกว่าที่จะมาตั้งพิธีใหญ่โต ตั้งต้นไล่กันไปตั้งแต่ ศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งเจรไนได้เป็นร้อยพันชนิด พุทธศาสนาเก่าแท้ ซึ่งมีแต่สอนให้ชำระจิต ให้หมดจากสิ่งห่อหุ้ม เป็นข้อสำคัญ และอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษ เฉพาะของพุทธศาสนาที่ผิดแผกไปจากศาสนาอื่นๆในโลก ฉะนั้น ถ้าเราพบวิธีที่ว่าทำอย่างไร ความยึดถือว่าตัว ตน ของกู ตัวกู จะหมดไปได้แล้ว นั่นก็คือวิธีลัดสั้นที่สุด พุทธทาสภิกขุ ปาฐกถาธรรม ภูเขาแห่งวิถี พุทธธรรม เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่พุทธสมาคมแห่งประเทศไทย พรากจิต ออกมาเสีย จากเครื่องห่อหุ้ม ทั้งปวง ไม่มีอะไร นอกไปจากจิต ในบรรดาสิ่งที่เรียกว่าโลกนี้ เพราะจิตเท่านั้นที่จะรู้สึกต่อสิ่งนั้น แล้วสิ่งนั้นมันรู้สึกทางจิต ไม่มีอะไรที่จะรู้สึกได้ นอกจากทางจิต เขาจึงพูดอย่างรวบรัดทั้งหมด โดยสิ้นเชิงว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้ นอกจากสิ่งที่ จิตรู้ ถ้าไม่มีจิตเสียอย่างเดียว โลกนี้ ก็ไม่มี พุทธทาสภิกขุ ที่มาธรรมบรรยาย สติปัฏฐานสี่ประยุกต์ เมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ไม่ศึกษาที่จิต ไปหลงเคร่ง กลัวนรก เห่อสวรรค์ เลยไม่พบ ธรรมะ หัวใจพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าให้ศึกษาตรงที่จิต หรือที่ตัวจิต หรือให้มองดูจิต ให้เฝ้าระวังจิต สิ่งเหล่านี้พวกปริยัติไม่เคยทำ เพราะทำไม่เป็น ฝ่ายผู้ที่ปฏิบัติก็มักจะไปทำอย่างอื่น ตามตามเขาไป หลงระบอบอย่างอื่น แบบแผนอย่างอื่น ระบบอย่างอื่น ซึ่งไม่ใช่ที่จิต ก็เลยไม่เข้าถึงจุดอันนี้ได้สักที โดยเหตุดังกล่าว จะเห็นว่าทั้งที่เรียนปริยัติก็มาก เป็นนักปฏิบัติก็มาก มานานแล้วก็ไม่เข้าถึงจุดสักที สู้ใครสักคนหนึ่งที่มาบวชไม่รู้อะไร แต่มานั่งเฝ้าระวังจิต สังเกตจิต ศึกษาจิต ว่ามันเป็นอย่างไร เปลี่ยนแปลงอย่างไร ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ อยู่แท้ๆ เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปอย่างโน้นไปได้ มันเป็นเรื่องที่มองดูแล้ว ก็น่าสังเวช หรือน่าเศร้า พวกปริยัติก็หลงปริยัติ พวกปฏิบัติก็หลงปฏิบัติไปในเรื่องเคร่งครัด อย่างหลับหูหลับตา ไปสนใจเคร่งครัดในสิ่งที่เป็นเปลือก เป็นฝอย อย่างหลับหูหลับตา ก็มี เพราะฉะนั้น บางคนเกิดมาแล้วบวชเรียนตลอดชีวิต ก็ไม่เคยพบกับเรื่องจิต ไม่เคยพบกับเรื่องหัวใจของพุทธศาสนาเลย พบแต่อย่างอื่น ซึ่งมีหลายๆอย่าง แล้วก็ยึดมั่น ถือมั่นอย่างใดอย่างหนึ่ง เคร่งครัด ไปจนตาย ก็ได้แค่นั้น ได้เท่านั้นเอง ทั้งไม่รู้จักด้วยซ้ำไป ว่าความเคร่งของตัวนั้น นั่นคืออะไร หรือความไม่เคร่งของผู้อื่นนั้น นั่นคืออะไร และก็เลยไม่รู้ว่า ธรรมะแท้จริงนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเคร่งหรือไม่เคร่ง เลยไปหลงเรื่องเคร่งกับเรื่องไม่เคร่ง ก็เลยไม่ใช่ธรรมะที่แท้จริง คนบางพวกกลัวนรกแล้วเห่อสวรรค์ บางคนก็กลัวบาปแล้วก็เห่อบุญ อย่างนี้ยิ่งทำไปยิ่งไกลต่อธรรมะ ไปเข้าใจธรรมะเป็นบาป เป็นบุญไป ก็พบแต่ธรรมะชนิดนั้น ธรรมะที่เรียกว่าปรุงแต่ง เป็นความคิดปรุงแต่ง เป็นธรรมะปรุงแต่ง ธรรมะแท้จริงเลยไม่ได้พบ ไปอบรมสั่งสอน หรือแวดล้อมกันอยู่แต่ให้กลัวบาป จนหมดความรู้สึก แล้วก็เห่อบุญ หวังบุญ จนหมดความรู้สึกอย่างอื่น ก็ได้เท่านั้นเอง จนตาย ก็ได้เท่านั้น ไม่ได้เข้าถึงธรรมะแท้ ฉะนั้นเพื่อประหยัดเวลา เราจึงมีแนวอันใหม่ ว่ามีชีวิตอยู่ โดยไม่มีความรู้สึก เป็นตัวกูของกู อย่าให้เป็นที่ตั้งของ บุญหรือบาป ดีหรือชั่ว สุขหรือทุกข์ อะไรอย่างนี้ เพื่อประหยัดเวลา พุทธทาสภิกขุ ที่มา ธรรมบรรยายหัวข้อเรื่อง อยู่ที่สวนโมกนี้ ทำอะไร เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบ จากหนังสือชุด ธรรมโคตร เล่ม ธรรมปาติโมกข์ เล่มหนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ทอจุด สอจุด ปัญญาวุฒโธ รวบรวม จากเพจเฟซบุ๊ก พุทธธรรมพุทธทาสภิกขุ โดย ทอจุด สอจุด ปัญญาวุฒโธ